สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้านะครับวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะที่ข้างหลังอาจารย์นะครับก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะอ่า คงจะเป็นตลาดนัดหรืออะไรอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าหุ้นนิเคอิหุ้นญี่ปุ่นมีวันละสองรอบนะครับรอบเช้ารอบบ่ายนะครับเช้าก็เก้าโมงครึ่งบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับก็ขอเรียนให้สมาชิกใหม่ทราบนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ้าวเช้านี้มีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับ เมื่อวานนี้สุดยอดเนาะ เช้าก็ออกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด บ่ายก็ออกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดตัวเดิมทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย แต่อาจารย์ก็บอกถูกทั้งสองรอบถูกสายรูดนะ สายรูดสายวิ่งนะหกกับเจ็ดนะมาเจ็ดกับหก ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยอ่าประมาณนี้ ครับส่วนมากสายรูดจะได้กินละใครจับคู่เก่งก็อย่าลืมจัดจับแบบ จับแบบอ่าพี่น้องกันด้วยนะสมมติว่าให้หนึ่งกับสองเนี้ยก็จับคู่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองด้วย กันไว้นะครับเพราะว่าเลขมันจะ มันจะหนีเราทุกตัวเลย เราจัดทางนี้ให้ครบแล้วมันก็ยังจะรอดหนีมาทางนี้เพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้เราได้เงินไง เพราะว่าโชคเราเป็นหลักอ่ะประมาณนี้ เงินมันหายากอ่ะ คนที่ มีบุญโชคดีเท่านั้นถึงจะ ได้เงินประเภทนี้ใช้นะเพราะว่ามันเป็นการ อ่าอันนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ารุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราไปมาชมกันเลยนะ อ่า วันที่สิบเก้านะครับวันนี้นะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนิเคอิเช้านะครับเจ็ดแปดเก้านะความจริงขอเลือกที่เจ็ดกับเก้านะส่วนแปดใครชอบก็จัดไปครับวันนี้จะมีเลขแปลกๆนะให้ระมัดระวังด้วยเลขแปลกๆไม่พี่น้องก็เบิ้ลสองอย่าง ไม่เลขเรียงก็เลข เลขแทนนะครับคือมันจะมาแปลกๆละประมาณนี้ เขาเรียกว่าเบิ้ลว่าหามอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับออกแปลกๆนะใครถนัดทางด้านเลขแปลกๆเบิ้ลหามตองอะไรเงี้ยพวกนี้จัดได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอืมเอาเจ็ดอะไรใครนี้มาดูสิ เจ็ดสี่เก้าสี่นะครับเจ็ดสี่ เก้า เก้าสี่นะครับ เจ็ดห้าเก้าห้านะครับ เจ็ดสองเก้าสองนะครับ เจ็ดสามเก้าสามนะครับตามนี้นะ อ่า สองสาม สี่ห้านะครับตามนี้นะครับ นี่คืออีกเช้าเก้าโมงครึ่งนะครับเก้าโมงครึ่งนะ ครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับเจ็ดแปดเก้าขอเลือกที่เจ็ดแล้วกัน <coughs> เจ็ดแล้วก็เจ็ดตามนี้นะครับ เน้นเน้นข้างบนนะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสี่เก้าห้านะครับตามนี้อันนี้คือชุดวินนะ ชุดวินนะครับ ส่วนสายรูดสายวิ่งก็ฟันตรงที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเช้านี้อาจจะมีเบิ้ลนะ อาจจะมีเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็คงจะขอเป็นเบิ้ลที่ เจ็ดเจ็ดนะครับ แปดแปดนะ เก้าเก้านะอ่าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า แล้วก็ สี่สี่ แล้วก็ห้าห้านะครับถ้าเบิ้ลมานะก็จะอยู่ในราวนี้แหละอ่าถ้าเบิ้ลมาครับ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสี่สี่ห้าห้านะครับเบิ้ลนะให้ระมัดระวังด้วยติดไว้สักนิดหนึ่ง อ่าติดไว้สักนิดหนึ่งนะครับอืมอันนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับนี่คือเช้า ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้เช้าวันนี้ก็ขอให้สดใสสดใสนะ ร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองไหลมาเทมาครับสวัสดีครับ